สวัสดีจ้าพี่น้อง มาถึงเมื่อวานเนี่ยจ้ะถึงเยอรมันเมื่อวานเนาะแต่ว่ามันค่ำก็เลยไม่มาเดินดูสวน เนี่ยมาเดินดูตอนเช้าอากาศไม่ดีเลยจ้ะ ดูลุงแกทำแกก็รู้ว่ามะเขือเทศถ้าแกใส่น้ำไว้อย่างนี้มันจะต้อง ตายเนาะแกไม่เอาออกจากกระถางแกยกมาวางมาวางเลยน่ะ ลุงเดี๋ยวนี้แกช่วยอะไรไม่ได้เลยจ้ะ พาดูนิดนึงนะจ๊ะเนาะ เนี่ยกล้วยโอลีดู พาดูมะเขือฉันลูก นี่ ลูกใหญ่ใหญ่ดู มีลูกเดียว พริก พริกก็เป็นลูกจ้ะ ตอนแรกมันร้อนหลายอะเนาะ ดอกไม้ มันฮักพอปะ มันนักฝนน้ำฝนเนาะ ฟักทองก็มี อันนี้สตรอเบอรี่ เอา ฟักทอง ซื้อมาจากประเทศไทยเด็ดเม็ดมันเนาะนู่นยาวไปนู่น เมื่อกี้ฉันหักข้าวโพดไปสามเม็ด สามเม็ด สามฟักพูดผิด ในพริกฉันตรงนี้ไม่สวย ดูดอกไม้ ตรงนี้มีแตงกวาด้วยตัวหนึ่ง เนาะ สวย ดอกบานเย็นไม่เป็นดอกเลยเนาะ ตรงนี้มันฝรั่ง แห้งแล้ว นี่ดอกบานเย็นสีนี่สีแดง เกณฑ์ตะวันสูงเนาะ อันนี้ บีทรูทกับแครอทลูกผักชี เป็นดอก โอ้ยเก๋ ดู ใบ สะระแหน่ใหญ่จนเป็นดอก เนาะ กระบองเพชร ดอกร่วงแล้วจ้ะนี่ นี่ยังไม่บาน เป็นดอก ค่อยกินลูกมันเนาะ นี่ค่อยกินลูกมัน ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าฝนมันตกเนาะ กลัวมันเน่าเนี่ย ก็ตูดมันเน่าเนาะ นี่ยังไม่บาน ดูโหระพาฉันวะ นะ บอกให้ลุงเด็ดยอดแบบ จะได้รัดแกไม่เด็ดให้แกบอกรอฉันมาทำเองไม่เด็ดมันก็ไม่รัดเนาะ เดี๋ยวฉันจะไปเด็ด แก่นตะวันยังสูงด้วย ในบ้านมะเขือเทศก็มีแตงกวาสองลูก เห็นไหม ลูกใหญ่ยาวเนาะ ยาวยาว แล้วก็มะเขือเทศที่โอลิซื้อจากที่ทำงานกำลังสุกเนาะ ดูดูดูนี่หักเลยเนาะ ดูต้นนี่แบบ ลุงแกไม่เด็ดยอดมันเนาะจริงๆเขาต้องเด็ดยอดจ้ะ ดกดกดูดกกันหักนี่หักแล้ว หักแล้วนะ พวกนี้ไม่หักมันอยู่ก็ก็พื้นเนาะดีอะเนาะ ตายสองต้นจ้ะ โอ้ดกจริงๆเนาะว่า โอ้ย ต้นนี้เกือบตายแล้วเนาะ ไปดูตรงไหน <laughs> พาดูตรงไหน โอ้ถ้าเสียงเบาขอโทษนะพี่น้องลืมเอาไอ้นั่นมา ลืมเอา สายกล่อง เอ๊ะเรียกสายอะไร <laughs> สายกล่อง สาย ที่ว่ามัน ติดไมโครโฟนน่ะเนาะ ซูชินี่บวบฝรั่งไหนลูกมันนะ โอ้ยมองไม่เห็นลูกพี่น้องเออว้ายลูกใหญ่มาก ว้ายนี่ นี่ลูกมันนี่ เอ้าทำไมเขาไม่เก็บหรอพี่ นั่นนะดูว่ายังใหญ่ว้าย ยังอ้วนเลย นี่กี่ลูกนี่ โอ้ยหลายลูกเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ฝนตกจ้ะถ้าฝนตกมันจะไม่สวยเนาะฝนตกมันจะเน่าจ้ะนี่ เห็นไหม แบล็คเบอร์รี่ถ้าฝนตกมันจะเน่าจ้ะ โอ้ย ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ ดก ยังไม่สุกเลย มาชิมดู กำลังอร่อยนี่ต้นนี้เด็กสุกแล้ว หล่นเมื่อไหร่ อืม กำลังเปรี้ยว อืมสุกแล้วนี่ เน่าโอ้ สุกแล้ว อือหือ ยังหวานแล้ว สำหรับฉันไม่ลอยด้วยหวานปะนี่ว่าสุกหล่นเต็มเลย อืม มาเกือบไม่ทันเนาะ กำลังหล่น ว้าย แบล็คเบอร์รี่ก็เสียดายเนาะ ดู เน่า เน่าไอ้ ฝน โอ้ผลไม้เน่าหลายอย่างเลยเนาะ สีแดงล่ะหล่นไหมหล่นเหมือนกัน โอ้โหเกือบมาไม่ทันพี่น้องสุกแล้ว มีหลายอยู่ สีแดงก็อร่อยอีกแบบหนึ่งเนาะ แอปเปิลแดงดู แอปเปิลก็เน่าจ้ะ เนี่ย ล้นครึ่งต้นแล้วจ้ะ <laughs> สีแดงนี่เปลือก ลูกพรุนหน่อยสีแดงนี่เปลือกหนาหน่อยเนาะ กรอบกรอบโอ้โหเน่าเต็มเลยพี่น้อง ดูก็รู้ว่าเน่าตูดมันไม่นอน โอ้โหดู ครึ่งต้นแล้วเนาะนี่เนาะ ว้าย ว้า นี่มันเน่าดูออกดู ตัวเห็นไหมเนี่ย เน่าแบบนี้ ต้องมาหาเก็บออกเนาะ แสดงว่าลุงไม่ทำสวนเลยนะพี่น้อง ว้ายดูดดูกันกิ่งจะหักด้วย <laughs> เดี๋ยวมันเลือกเก็บลูกเน่าออกเนาะ ไม่ใหญ่ดอกแบบนี้จริงๆมันต้องเก็บออกลูกช่วยมันเนาะแต่ว่า ลุงอ่ะไม่ทำฉันน่ะทำไม่ทันตอนที่ฉันไปไทยเนาะมันหลายโผดงานสวนหัวเน่า ดกดก กิ่งเนาะสะออนเนาะดกกินกิ่งจะหักเนาะ โอ้ยแสดงว่าลุงไม่ทำก่อนไป ดูอะยังรกเนาะ ฉันไปแค่เดือนครึ่งนะนี่เนาะ ดอกไม้ฉันยาท่วมเร็ว โอ้ย หน้าบ้านอีกพี่น้องเอ๊ะก็เหมือนกันเดินเข้ามาก็รู้ว่ารก ราสเบอร์รี่มันก็ มีลูกใหม่ออกมาอยู่นี่เนาะ โอ้โหเขาไม่ทำให้เลยดูว่าจริงๆมันต้องตัดจ้ะนี่ ฤาษีผสม แกไม่เอาออกจากกระถางแบบนี้จ้ะต้องเอาที่รองออกเนาะ มะเขือเทศเหมือนกันโอ้ย ลุงแกก็รู้อยู่นะว่าต้องทำแบบไหนมะเขือเทศแต่ว่าแกเหนื่อยแกไม่มีอารมณ์จะทำสวนแล้วเนาะ ว่าเดี๋ยวฉันจะตัดแต่งแล้วฉันก็จะเอาเขาไปไว้ในบ้านกระจก แกไม่เอาออกจากน้ำน่ะมันก็ตายเนาะ ปลูกเหนื่อยรดน้ำจนว่าก่อนจะไปน่ะกำลังออกดอกตอนฉันไปจะไปเที่ยวเนาะต้นนี้ก็ซื้อจากที่ทำงานโอลี เป็นมะเขือเทศที่ ที่ว่า อร่อยที่สุดน่ะ <laughs> อร่อยที่สุดโอ้โหดู ว่ากลับมาตรงนี้อีกรอบเนาะนี่กระถินฉันเกษตรผักเกษตรด้วย ไปไปพี่น้องขอบคุณหลายๆจะมาเดินดูสวนด้วยกันกลับมาจากเที่ยวเนาะ ดอกบอลลูน ดอกเขาเรียกอะไรนะดอก ดอก บอลลูนเดี๋ยวเนาะ กล้วยโอหลีดู ลูกออกเต็มเลย อืมซากุเลนก็ออกดอกเยอะเลยเนาะนี่ดูว่าเต็มเลย ว้าย ออกดอกเต็มเลยแต่ไม่มีคนดูแล นกกระบุกฉันก็ออกรัดต้นขึ้นมาเนาะเดี๋ยวต้องดูแลจากพริกอะไรพวกนี้เนาะ ดูแลใหม่ จ้ะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปเดินสวนด้วยกันตอนเช้าเนาะจ้ะเนาะมาสำรวจว่าเหลืออะไรมั่ง <laughs> สวัสดีจ้า